ว่าเธอไม่
ชอบคนทรงนี้
ทรงอย่างแบด แซดอย่างบอย
ทรงอย่างแบด แซดอย่างบอย เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย ทรงอย่างแบ
เพลงอะไรวะ
ด แซดอย่างบอย โทรพนม
ซิตี้ดีกรีซัมเมอร์โบนัส ประหยัดสุดคุ้มที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไทย หมดเขต 31 พฤษภาคมนี้
One, two, three คาถานารูโตะ อัมบุจัมโบ อัมบุจัมบะ คาถานารูโตะ อัมบุจัมโบ อัมบุจัมบะ ยาไป นารูโตะ อัมบุจัมโบ อัมบุจัมบะ ยาไป ยาชา นารูโตะ อัมบุจัมโบ ยาไป นารูโตะ อัมบุจัมโบ อัมบุจัม